สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับอาวุธต่อต้านรถถังรุ่นใหม่ที่มีชื่อเสียงระดับโลกและเป็นที่จับตามองในปี 2026 อย่าง FGM 148 ยาเวลินจากสหรัฐอเมริกาอาวุธชิ้นนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในระบบยิงมิสไซล์แบบพกพาที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดในโลกด้วยความสามารถในการทำลายเป้าหมายได้อย่างแม่นยำและความคล่องตัวที่ตอบโจทย์การใช้งานในสนามรบสมัยใหม่ FGM 148 ยาเวลินถูกออกแบบมาเพื่อให้ทหารภาคพื้นดินสามารถต่อกรกับยานเกราะ รถถังหรือแม้กระทั่งที่มั่นป้องกันที่แข็งแรงได้โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาอาวุธหนักอย่างปืนใหญ่หรือเครื่องบินสนับสนุนระบบนี้ถูกพัฒนาโดยบริษัทไรทอนและล็อกฮีดมาตินและมีการใช้งานอย่างแพร่หลายในกองทัพสหรัฐและพันธมิตร จุดเด่นสำคัญของยาเวลินคือระบบนำวิถีแบบอินฟราที่สามารถล็อกเป้าหมายได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อน สิ่งที่ทำให้ยาเวลินแตกต่างจากระบบต่อต้านรถถังอื่นคือโหมดการโจมตีที่มีให้เลือกทั้งการโจมตีจากด้านบนหรือ Top Attack และการยิงตรงหรือ Direct Attack โหมด Top Attack ถือว่าเป็นจุดแข็งที่สุดเพราะมันสามารถเล็งโจมตีไปยังส่วนบนของรถถังซึ่งเป็นจุดที่เกราะบางที่สุดทำให้มีประสิทธิภาพในการทำลายสูงมาก ในขณะที่โหมด Direct Attack เหมาะสำหรับใช้กับเป้าหมายอย่างอาคาร สิ่งก่อสร้างหรือยานพาหนะที่ไม่มีเกราะหนามาก ตัวจรวดของยาเวลินมีระยะยิงที่สามารถทำได้ตั้งแต่ 75 เมตร ไปจนถึงประมาณ 2,500 เมตร ในรุ่นใหม่ของปี 2026 มีการปรับปรุงให้มีความแม่นยำสูงขึ้น รวมถึงการตอบสนองของระบบเซ็นเซอร์ที่เร็วกว่าเดิมเพื่อให้ผู้ยิงสามารถใช้เวลาในการเล็งสั้นลงแต่ยังคงความแม่นยำสูงสุด น้ำหนักของระบบทั้งหมดรวมทั้งจรวดและแท่นยิงอยู่ที่ประมาณ 22 กิโลกรัม ซึ่งถือว่าทหารหนึ่งคนสามารถแบกและใช้งานได้โดยไม่ลำบากมากนัก ในด้านประสิทธิภาพการทำลายล้างหัวรบของยาเวลินใช้เทคโนโลยี tandem charge ที่สามารถเจาะเกราะรถถังที่มีระบบป้องกัน Reactive Armor ได้อย่างมีประสิทธิภาพหัวรบชั้นแรกทำหน้าที่ระเบิดระบบป้องกัน ส่วนหัวรบชั้นที่ 2 จะเจาะทะลุเกราะหลักทำให้แม้แต่รถถังที่ทันสมัยที่สุดก็ยังตกเป็นเป้าหมายที่ยาเวลินสามารถจัดการได้อย่างราบคาบ การใช้งานจริงในสนามรบยาเวลินได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นอาวุธที่น่าเชื่อถือ ทหารสามารถยิงแล้วเปลี่ยนตำแหน่งทันที เนื่องจากระบบ Fire and Forget ที่ไม่จำเป็นต้องควบคุมจรวดหลังจากปล่อยไปแล้ว ซึ่งตรงนี้ทำให้ผู้ยิงมีโอกาสรอดสูงกว่าอาวุธรุ่นเก่าที่ต้องควบคุมวิถีจรวดจนกว่าจะถึงเป้าหมาย ในแง่ของเทคโนโลยีรุ่นใหม่ในปี 2026 มีการพัฒนาหน้าจอเล็งที่มีความละเอียดสูงขึ้น ใช้งานได้ทั้งกลางวันและกลางคืน รวมถึงการเชื่อมต่อกับระบบควบคุมแบบดิจิทัลที่ทำให้การทำงานรวดเร็วและเสถียรมากขึ้น ฟังก์ชันเหล่านี้ช่วยให้ผู้ใช้งานมีความมั่นใจและเพิ่มประสิทธิภาพในการโจมตี อีกหนึ่งข้อสำคัญคือการบำรุงรักษายาเวลินได้ถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่ายและทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิสูงความชื้นฝุ่น หรือแม้แต่หิมะระบบสามารถทำงานได้โดยไม่ขัดข้องมากนักทำให้เหมาะสำหรับการใช้งานในภูมิประเทศหลากหลาย ถ้ามองในมุมของกลยุทธ์ทางทหารยาเวลินเป็นอาวุธที่เปลี่ยนแปลงรูปแบบการสู้รบ ทหารราบสามารถรับมือกับยานเกราะที่มีมูลค่าสูงได้ด้วยอาวุธที่มีราคาถูกกว่ามาก สิ่งนี้ทำให้กองทัพทั่วโลกให้ความสนใจในการจัดหาเข้าประจำการอย่างต่อเนื่อง และในอนาคตคาดว่าจะมีการปรับปรุงให้มีสมรรถนะสูงขึ้นอีก เช่นการเพิ่มระยะยิงหรือระบบเล็งอัจฉริยะ หากเราสรุปคุณสมบัติสำคัญของ FGM 148 ยาเวลินปี 2026